สวัสดีครับผม วันนี้ก็เข้ากันอยู่ แปลงหญ้าซิกแนลของเราเหมือนเดิมนะครับ เคสลับกันแล้วครับระหว่างคลิปหญ้ากับคลิปวัวนะครับผม เพราะว่ามันเป็นของที่ คู่กันครับผม นี่ครับหญ้าของเราตอนนี้ไอ้แปลงนี่ก็เหลืออยู่บนลายครับ วันนี้ก็มีลูกค้าอยู่ สามสี่กระสอบครับผม ครับกำลังงามเลย แดดครับมันนี่ตะเวนกำลังตกดิน ห่อนนอนนอน ที่ไม่ เงียบกระสอบครับผมเราก็พูดคุยกัน นิดหน่อยถึงเรื่อง หญ้าที่ปลูกได้ประมาณ เกือบเดือนนะจะอัปเดตเบื้องแล้วก็หญ้าที่กำลังปลูกปลูกมื้อนี้ครับแล้วก็ แปลงหญ้าที่ใส่ปุ๋ยวันนี้ด้วยจะให้เบื้อง สามอย่างนะครับปลูกได้เกือบเดือนปลูกมื้อนี้แล้วก็กำลังใส่ปุ๋ยมื้อนี้ที่ว่าตัดมันบดขังก่อนนะครับผม ไปไปรับชมกันเลยครับผม จะสะ นี่ครับผม ลักษณะกระสอบที่เราที่เฮา นัดส่งลูกค้านะครับผมอธิบายอีกครับผม <laughs> ตัดยำได้อธิบายคลิปนั่นนะเออ เขาจะเฮ็ดคลิปสดๆตลอดนะครับเพราะเพราะเขาจะบอกเอาไอ้ของเก่ามาลงนะครับ ทุกที่ทุกอย่างต้องสดเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ที่เน็บกระสอบ ยาช่วงนี้ก็ยังพอมีนะครับต่อไปต่อใดก็โทรเข้ามาครับผม ตามเบอร์โทรที่ลงไว้นะครับผม โทรมาเลย ตรงนี้นะ เรา ส่วนพวกนี้ก็เป็นยาที่ปลูกได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วล่ะ ประมาณสาม อาทิตย์กว่าแล้วประมาณ ยี่สิบห้ามื้อเดี๋ยวไอ้ สีเบิงว่าเป็นไงนี่ครับ มันกะ น้ำบกไปที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก็สิปล่อยน้ำเขาคือเก่า นะครับถือว่าทางก้อนน้ำมันไหลเต็มเห็นบ่ น้ำบกหญ้าก็ขึ้นงามครับผมแต่เราก็ต้องปล่อยน้ำเขาเพราะว่า หญ้าพวกหญ้าหน่อยมันจะบ่เกิดเกิดแซมนะครับผม เขา พยายามจะให้หญ้าอื่นมาแซมครับเพราะว่า ถ้าเขาจะคิดจะขายนะ พยายาม รักษาตรงแปลงเอาไว้ว่าอย่าให้หญ้าพวกอื่นขึ้นมาแซมเพราะว่า เวลาเขาตัดขายแล้วเขาจะมาคัดแยกที่หนึ่งแต่ว่าคันปลูกให้งัวซื้อ บ่ต้องซีเรียสหรอกครับ หญ้ายังเกิดหญ้าหัวมันขึ้นมาแซม แล้วก็มื้อนี้ก็มีการปลูก ปลูกเออปลูกไอ้เพิ่มอีกครับผมแปลงหนึ่งครับผม ตั้งนู่นนะครับ กับเอิญอปอกับอายละวานนะครับผม ตรงนู้นนะครับ นี่ครับกับถือว่า วานได้นาครับเพราะว่าเป็นหญ้าของเนาะเขาก็ นาไว้ดีสุดแต่สำหรับคนบ่มีหญ้าก็บ่จำเป็นต้องนาก็ได้นะ ก็ค่อยๆขยับขยายเอานะครับผม กระสอบหนึ่งนี่ก็อยู่ประมาณบ่เกินสิบห้า กิโลนะครับ ก็บอกไว้ทุกคลิปมันละยามได้ตัดยามก็บอกทุกยาม <laughs> ฟังแน่ แต่ก็เป็นหน้าที่นะครับเพราะว่าลูกค้าเขาอาจจะหูก็บอกดูครับไม่โนบอก นี่ บ่เกินสิบห้ากิโลครับผม ส่งด้วยบริษัทแปดเอ็กเพสครับผม ซึ่งเป็นบริษัทที่ จักเฮ็ดเสร็จมาสองรอบละ ว่าดีบ่ดีหรอกบ่ท้อบ่ขอวิจารณ์แล้วกันครับผม อันว่าผมส่งบริษัทนี้แล้วกันครับผม แปดเอ็กเพสนะครับผม ยาวกำลังงามครับผม งามงาม อย่างงามครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม กระสอบไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับ โทรเข้ามาได้ครับผมตอนนี้ยังมีหยาอยู่ครับยังพอมีนะครับแต่ว่า ผมรับประกันว่าจะหมดตอนไหนนะ ถ้ามาเอาเองจะให้อยู่กิโลละห้าบาทนะครับห้าบาท ถ้ามาเอาที่นี่นะครับผม ถ้า มาเอาตัดเองก็ห้าบาทแต่ว่าขันตัดให้นั่น ให้ค่าตัดนั่นนะครับผม ค่าตัดร้อยหนึ่งครับผม พอให้ค่าน้ำมันน้ำเนี่ย แต่ตันก็ ตัดเองเลยครับห้าบาทครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ ดูแล้วพิจารณานะครับว่า คุ้มกับเงินเราไหมก่อนจะซื้อครับผมก็อยากให้เบิ่งก่อนนะ พอแมนซื้อไปแล้วไปตีของเขาพอแมนได้ครับให้เบิ่งก่อนครับนี่ประมาณนี้นะครับ กระสอบไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับ ค่าส่งก็ตกไปร้อยกว่าบาทแล้วครับ จริงๆ ไอ้ค่าหยาโนแพงหรอกครับนี่ โอ้ย ออเดอร์มีเสมอแล้วครับอยู่ที่ว่าติดจังได แต่ส่งเรื่อยๆ ส่งเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ได้ หว่านปุ๋ยงานก่อนตัดที่ตัดไว้ครับ หมดไปแล้วงานนั้น แล้วก็ตอนนี้เขาก็ปล่อยน้ำลง หลังจากตัดได้ประมาณสองสามวันนะ หญ้าก็จะแทงหน่อขึ้นมาแทงยอดขึ้นมาแล้วก็จะปล่อยน้ำลงนะครับ พอปล่อยลงแล้วแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับตอนนี้เราหว่านปุ๋ย ยูเรียก่อนนะครับ แล้วก็จะมาหว่านปุ๋ยอ่าขี้ไก่น้ำกลนนะครับผม เอายูเรียลงก่อนขี้ไก่มาน้ำกลนครับมันสีงามนะ หรือบางคนใส่แต่ อ่าปุ๋ยขี้ไก่กันเลยครับแล้วแต่ ถ้าจะให้งามก็จะมีใส่ทั้งสองอย่างนะครับ ก็พิษนะครับผม ใส่ขี้ไก่น้ำใส่ยูเรียน้ำ ค่อยงามนะครับ หญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับ มันขอดีของมันก็คือ สามารถ โตในน้ำได้เกิดได้ในทุกสภาพพื้นที่ แม้น้ำจะท่วม ก็ไม่ตายนะครับ น้ำค้างไว้เป็นเดือนก็บ่ตายนะครับผม ทนครับผม ทนแรง ได้ดี บ่ตายแต่ว่ามันมักน้ำบ่ตายอยู่แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับคันว่ามีน้ำมันก็บ่เจริญเติบโตหรอกครับ ข้อดีอีกข้อคือโตเร็ว รอบตัดมันเร็วกว่า ทุกทุกทุกพันธุ์ครับอีกอย่างหนึ่ง งัวก็กินดีนะครับ ถามหาโปรตีนอีกที่เราล่ะโปรตีนเท่าไหร่อธิบาย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรตีน โปรตีนของหญ้าซิกแนลอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แตกต่างกับแพงกวาลาอยู่นิดหน่อยแพงกวาลาจะมีลำต้นที่ อ่อนนุ่มกว่านี้ครับผมตัวนี้จะมีลำต้นเล็กนะ คล้ายๆยาวายลำต้นจะเล็กใบเรียวยาว ไม่มีขน อธิบายเบิ่งไปเลย ใบออกที่ ต่างจากแพงกวาลา อยู่แพงกวาลาที่ใบอ่อนนุ่มแต่ตัวนี้ออกที่ หยาบหยาบนิดๆนะครับ แต่รูปทรงนั้นจะคล้ายกันเลยครับผมมันจะคล้ายยาแนวไว้นะครับ มีลูกค้า ส่งรูปมาให้ผมเบิ่งว่า อยู่หน้าก็มีว่าซั่น มันบ่แม่นครับ <laughs> ยาซิกแนวแต่มันมีคนในปลูกมันบ่สามารถไปโพทางไหนครับเพราะว่า ต้นกำเนิดมันอยู่แอฟริกาใต้นะครับดูซิจะมาโพอยู่หน้าเจ้าได้จังได๋งง ก็บ่ได้ไอ้ว่าดอกว่า มันก็คือมันก็คือหญ้าหวายอีหลี <laughs> เนี่ยผมเลยว่ามันคือหญ้าหวาย อืม มีความคล้ายคล้ายคลึงกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวกันเนี้ยบกระสอบไปเรื่อยนะครับผม พูดคุยกันได้ บอกเข้าใจก็สอบถามได้ครับผมมีคลิปทุกอย่างนะครับ การตัดการใส่ปุ๋ยการปลูก บอกเข้าใจก็ขอให้เบิ่งเลยครับผม เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่ง เบิ่งแล้วครับ แล้วก็นี่แหละเห็นว่ามันได้ บ่ได้เฮ็ดได้มั่วๆนะครับคลิปปลูกกะ ปลูกได้ผลดี สำหรับคนที่เอาไป อ่าปลูกให้งัว ก็บ่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่า ปลูกให้งัวกินเนาะ มันหญ้าหญ้ายังเกิดกับหญ้าหัวมันแซมมันโหลด แซมไปเลย เอ้ย ให้มันเกิดแซมกันไปโหลดครับมันไปยังหรอก บ่ต้องไปซีเรียสกับมันแต่ว่าต้องรับคนที่ ปลูกเพื่อ การค้าก็ต้องดูแลนิดหน่อยนะครับอย่าปลูกทิ่มปลูกทุ่ม งัวก็กินดีนะครับ งัวกินดีนี่ งัวกินหญ้า หญ้าตัวนี้แหละ กินดีทุกอย่างล่ะ ก็งัวงัวเนาะ เลยพองัวกระโดน กินทุกอย่างกวางหน้า คนต้นทุนต่ำครับ บ่มีเงินไปซื้องัวแพง เลี้ยงงัวไทยกระโดนไทยกี่เท่านี้ เออ สิกอกยาไปเรื่อยครับผม โอเคครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับ คือเรามาอัปเดต ความเคลื่อนไหวของหญ้า หญ้าที่ปลูกได้ประมาณ ยี่สิบห้ามือเกือบเกือบเดือนละยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดละบ้านนี่แหละคันจำมาผิดนะครับ แล้วก็หญ้าที่ปลูกใหม่เมื่อนี้ แล้วก็หญ้าที่ตัดได้ สาม สามวันสี่วันเราหว่านปุ๋ย สามอย่างครับวันนี้ ที่มาบอกมานำเสนอ กะ มีสลัดแนวมีสลัดแนกะ ตามสไตล์ผมนะครับนำเสนอคลิปพวกนี้ จะนำเสนอในสไตล์ของผมเองนะครับอาจจะบอกคือไอ้สองคนอื่นที่เขานำเสนอกัน นะครับกระสอบสามร้อยห้าสิบบาทนะครับบอกอีกแล้ว <laughs> เอ้ยเนาะอ่ะบอกอีกรอบนึงครับผมกระสอบ กระสอบไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้ากิโลนิดๆนะ <laughs> ไม่เกินสิบห้ากิโลครับบอกไงไม่เกินสิบห้ากิโลนะครับ นี่ครับจะส่งทางแฟลชเอ็กเพรสนะครับผม ในเขตภาคอีสานจะอยู่ประมาณหนึ่งวันนะครับถึงสองวันนะครับ ภาคเหนือกับภาคใต้อยู่จะอยู่ประมาณสามวัน สามวันถึงสี่วันนะครับผมหญ้าอาจจะส่งไปอาจจะเหลือง มีสีเหลืองในจักหน่อยแต่ว่ากระปลูกเลยนะครับไม่ต้องตกใจตรงนั้นครับผม ปลูกได้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับไอ้ลูกค้าที่ คอยสนับสนุนเราแล้วก็คนที่ เบิ่งแยงทาง YouTube ขอบคุณหลายๆครับผม ให้รายชื่อคงสิบบดบ ด้วยบ่หมดบ่บดบ่บ่หมด บ่หมดครับผม ลิ้นพันกันหรอเมื่อยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้นั้นด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมจะไปนำเสนองัว แน่นอนครับคลิปหน้า บ๊ายบาย